นายสุภาพพวงสมบัติประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคการนำเสนอข่าวสารยุคดิจิทัลเพื่อให้การประชาสัมพันธ์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ จัดขึ้นที่โรงแรมโฟตูซีเดอะชิคโฮเทลนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรที่ทำหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ให้สามารถเข้าใจถึงแนวทางการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อการนำเสนอข่าวสารต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ผู้เข้าอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้เป็นแนวทางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานของตนในการเผยแพร่ข้อมูลไปสู่ประชาชน โดยการจัดอบรมได้มีการให้ความรู้เรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การสร้างและผลิตสื่อด้วยแอปพลิเคชัน TikTok และการสร้าง TikTok อย่างไรให้ปัง มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นบุคลากรที่ทำหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆเพื่อให้สามารถเผยแพร่ข่าวสารของหน่วยงานไปสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและสามารถขยายข้อมูลข่าวสารไปในวงกว้างมากยิ่งขึ้น